ครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขต2ครับกับผมฉลาดขามช่วง ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่าน ที่ความกรุณาเลือกกับผมไปทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ในนามพรรคเพื่อไทย กับผมฉลาดขามช่วงขอยืนยันว่า จะทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะเป็นปากเป็นเสียง อาจจะนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ไปสะท้อนปัญหาให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบต่อไป และจะดูแล ทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยกระผมจะมีรถบริการ ประจำทุกอำเภอ เพื่อดูแลทั้งพี่น้องประชาชน หากพี่น้องผมติดภารกิจพี่น้องประชาชนมีการมีงานผมจะให้ตัวแทนไปร่วมงาน ถ้าผมไม่ติดภารกิจ ไม่ติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร หรือไม่ติดงานบ้านอื่นนะครับ จะต้องไปด้วยตัวเอง จะต้องขออภัยว่าอย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ นะครับงานพร้อมกันนี่ผมไม่สามารถไปร่วมงานได้ก็จะมีตัวแทนไปทุกหมู่บ้าน พี่น้องสามารถติดต่อได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งอยู่ในแผ่นพับที่ผมมอบให้กับพี่น้องประชาชน และสำนักงานมีอยู่2แห่ง นะครับแห่งแรกก็คือที่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดที่เดิม อยู่ข้างวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับพี่น้องติดต่อได้ส่วนพี่น้องอำเภอโพชัยอยู่ไกลหน่อยนะครับก็มีทำงานอยู่ที่อำเภอโพชัย ซึ่งมีสจ.ตุลธรดูแล พี่น้องประชาชนต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ5 ปีที่ผ่านมาว่างเว้นจากการทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากนี้ไป นะครับเวทีประชาธิปไตย เวทีของพี่น้องประชาชนเปิดขึ้นมาเพื่อให้นักการเมืองเข้ามาทำหน้าที่ดูแลปัญหาทุกสุขของพี่น้องประชาชนครับขอกราบขอบคุณด้วยความเคารพครับขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้แทนที่ไปนำเดี๋ยวก็ ไปวันพี่ ครับต้องประชุมด่วน ผมได้จะของเทพ ของเขาแอบปกติพื้นที่ แปลงพื้นที่เจ้าของเพื่ออย่าง เพื่อไปบอกขอบคุณที่บ้านก่อนไปครบพื้นที่ก่อน แต่แลนวนมือนี้ควรจะครบพื้นที่แต่ว่าล่ะ เราเก้าขั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ขั้นล่ะ ที่หัวโน่น มันบ่กว้างหรือว่าตัวนี้ มันตัวไม่ใช่
เอากล้องพอไปท้ายน้ำเนี่ยนี่
เราจะตัวไล่
ครับกลุ่มเพื่อไทยเขต2นะครับโดยท่านสสฉลาดขามช่วงพร้อมทีมงานนะครับวันนี้ได้รับชัยชนะด้วยผลสำเร็จจากทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเขต2มอบให้นะครับทีมงานจะไม่ลืมบุญคุณของท่านและจะทำงานให้เต็มที่กับที่ทุกท่านไว้วางใจครับ
แล้วก็ไหว้ด้วยไหว้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากๆครับ ครับที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้กับเบื้องไกลนะครับขบวนแห่ขอบคุณนะครับสสฉลาดขามช่วงครับพรรคเพื่อไทยของทีมงานนะครับกองคาราวาน เรียกด้วยประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อทำพิธี บวงสรวงนะครับเจ้าพ่อหลักเมือง
ได้พี่ได้ไหม
ของจังหวัดเลยนะครับ
ท่านที่ให้ฉลาดขามช่วงได้ทำหน้าที่สส ของพ่อแม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขต2ขอยืนหยัดให้ความรักความไว้วางใจแก่ฉลาดขามช่วง คะแนน ฉลาดขามช่วงได้ทำหน้าที่สสของพ่อแม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขต2
นะครับ ขอทำพิธีบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางของจังหวัด ในการสนับสนุน
จังหวัดร้อยเอ็ดที่ฮักแพง นะ สำหรับพี่น้องเข้าได้ยินอยู่ขณะนี้ครับทีมงานของพรรคเพื่อไทย
ใจเป็นประชาธิปไตย
ฉลาด ได้อยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอด ฉลาดแก้ไข ล่าสุดฉลาดร่วมยินดี มีปัญหาฉลาดรับหน้าที่อาสาจัดการให้ วันนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความรักความไว้วางใจแก่ฉลาดขามช่วง ทุกคะแนนทุกหัวใจของท่านฉลาดขามช่วง เพื่อไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความรักความไว้วางใจแก่ฉลาดขามช่วง ทุกคะแนนทุกหัวใจของท่านฉลาดขามช่วงพรรคเพื่อไทยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งเพื่อทำงานแก้ปัญหาความยากจนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงของท่านที่ให้ ไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆตามไปเลย ฉลาดขามช่วงพรรคเพื่อไทยขอกราบ
ฉลาดไป
พ่อแม่พี่น้องที่
ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ให้ความรักความไว้วางใจแก่ฉลาดขามช่วง
มาโดยตลอด
ทุกคะแนนทุกหัวใจ
ฉลาดแก้ไข
ฉลาดขามช่วง
ฉลาดเพื่อไทย มีปัญหาฉลาดรับหน้าที่อาสาจัดการให้ วันนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความรักความไว้วางใจแก่ฉลาดฉลาดช่วง ทุกมีปัญหาฉลาดรับหน้าที่อาสาจัดการให้ วันนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความรักความไว้วางใจแก่ฉลาดขามช่วง ทุกคะแนนทุกหัวใจของท่าน
แก้ปัญหาความยากจนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงของท่านที่ให้ฉลาดขามช่วงได้ทำหน้าที่สส ของพ่อแม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขต2ขอยืนหยัดเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องตลอดไป
ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเขต2ครับกับผมฉลาดขามช่วง ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่าน ที่ความกรุณาเลือกกับผมไปทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ในนามพรรคเพื่อไทย กับผมฉลาดขามช่วงขอยืนยันว่า จะทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะเป็นปากเป็นเสียง อาจจะนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ไปสะท้อนปัญหาให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบต่อไป และจะดูแล ทุกสุขของพี่น้องประชาชน โดยกระผมจะมีรถบริการ ประจำทุกอำเภอ เพื่อดูแลทั้งพี่น้องประชาชน หากพี่น้องผมติดภารกิจพี่น้องประชาชนมีการมีงานผมจะให้ตัวแทนไปร่วมงาน ถ้าผมไม่ติดภารกิจ ไม่ติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร หรือไม่ติดงานบ้านอื่นนะครับ จะต้องไปด้วยตัวเอง จะต้องขออภัยว่าอย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ นะครับงานพร้อมกันนี่ผมไม่สามารถไปร่วมงานได้ก็จะมีตัวแทนไปทุกหมู่บ้าน พี่น้องสามารถติดต่อได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งอยู่ในแผ่นพับที่ผมมอบให้กับพี่น้องประชาชน และสำนักงานมีอยู่2แห่ง นะครับแห่งแรกก็คือที่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดที่เดิม อยู่ข้างวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับพี่น้องติดต่อได้ส่วนพี่น้องอำเภอโพชัยอยู่ไกลหน่อยนะครับก็มีสำนักงานอยู่ที่อำเภอโพชัย ซึ่งมีสจ.ตุลธรดูแล พี่น้องประชาชนต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ5 ปีที่ผ่านมาว่างเว้นจากการทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากนี้ไป นะครับเวทีประชาธิปไตย เวทีของพี่น้องประชาชนเปิดขึ้นมาเพื่อให้นักการเมืองเข้ามาทำหน้าที่ดูแลปัญหาทุกสุขของพี่น้องประชาชนครับขอกราบขอบคุณด้วยความเคารพครับขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ